ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าปัญหาผิวหนังเนี่ยไม่ใช่เฉพาะสิวอย่างเดียวนะรวมทั้งฝ้ารวมทั้งเรื่องอาการคันรวมทั้งหัวล้านอะไรแล้วแต่เนี่ย ปัญหาผิวหนังทุกชนิดเนี่ย <coughs> เราจะมีความคิดเห็นกันง่ายเพราะเราเห็นง่าย เพราะฉะนั้นผลดี ในระยะสั้นก็คือเราต้องเลือกนะฮะต้องเลือกการรักษาที่มันให้ผลทันใจเห็นการเปลี่ยนแปลงและภายในวันสองวันไม่เกินอาทิตย์เนี่ยมันดูดีขึ้นอันเนี้ยมันก็จะเรียกว่าผลดีในระยะสั้นโดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงอะไรมาก เพราะฉะนั้นการเจาะสิวยังไงก็จะมีคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบแล้วเชียร์ให้คะแนนมากกว่าถ้าทำโพลนะฮะ การเจาะสิวจะชอบมากกว่า นะเพราะว่ามันจะทำให้ ดูเหมือนกับได้ผลทันใจครับ แต่ปัญหาจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องสุขภาพเนี่ยถ้าเราคิดว่าผิวหนังเป็นอวัยวะซึ่งเราก็มีคลิปพูดว่าผิวหนังเป็นอวัยวะเนี่ย เราพูดถึงสุขภาพสุขภาพมันต้องเอาผลในระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูเอาผลระยะยาวเนี่ยสิ่งที่เราต้องการนี่คือไม่ควรจะเจาะสิวนะ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าไม่เจาะสิว แล้วทำให้สิวเนี่ยเราเข้าใจมันดีแล้วมันค่อยๆมันหลุดร่วงหลุดออกมาเองแล้วขณะที่มันหลุดได้เองถ้ามันหลุดได้เองแสดงว่ามันจะไม่ขึ้นอีก เพราะฉะนั้นหมอคนไหนที่ต้องการให้ได้ผลระยะยาวเนี่ยแล้วก็เห็นว่าสุขภาพผิวจะดีสุขภาพของโพรงขนจะดีก็จะมาพูดกันว่าการเจาะสิวเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ปัญหาก็คือมันมีน้อยคนมากที่จะอดทนคำว่าน้อยคนที่จะอดทนไม่ใช่เฉพาะคนไข้นะครับคนไข้ที่เลือกที่จะมาเป็นการมาเลือกการไม่เจาะสิวหมอที่เลือกจะไม่เจาะสิวก็น้อยด้วยก็ถือว่าเป็นคนส่วนน้อยของสังคมเป็นพวกที่ มักจะเป็นพวกโหวตแล้วแพ้ทุกทีนะครับ เพราะฉะนั้นผลดีในระยะยาวเกี่ยวกับเรื่องการไม่เจาะสิวเนี่ยมากกว่าก็คือ ถ้าทำได้จริงเนี่ยจะไม่มีแผลเป็นเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าทุกอย่างมันจะกลับกัน ของที่ หวังผลในระยะยาวเนี่ยในผลระยะสั้นมักจะถือว่ามีข้อเสียเพราะฉะนั้นนั่นทางกลับกัน การที่เราจะหวังสุขภาพดีในระยะยาวเนี่ยยกตัวอย่างการลดความอ้วน เราอยากจะออกกำลังกายผลเสียระยะสั้นคือเหนื่อยการออกกำลังกายนี่เหนื่อยมากการควบคุมอาหารนี่โอ้ลำบากมากเพราะฉะนั้นผลเสียระยะสั้นก็คือต้องอดทนมากนะต้องอดทนต้องเชื่อมั่นถึงแม้จะไม่มีคนทำตามถึงแม้จะมีคนทำให้เราค่อยเขว สิ่งต่างๆนี่เป็นผลเสียดูเหมือนผลเสียนั้นนะครับเพราะเราจะต้อง หรือแม้กระทั่งการเลี้ยงลูกถ้าเราหวังผลระยะยาวทำให้เขาเข้าใจเนี่ย เราก็ค่อยๆคุยกันอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนปัญหาบ้านเมืองตอนนี้ที่เยาวชนที่ มีความคิดต่างกับผู้ใหญ่เนี่ย ถ้าเราจะค่อยๆคุยเนี่ยโอ้เหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยมากเหนื่อยมากต้องค่อยๆทำใจนั่นคือผลเสียก็คือว่ามันจะไม่ได้ดังใจเพราะฉะนั้นในระยะสั้นการเลือกผลดีระยะยาว จะมีผลเสียในระยะสั้นคือ ต้องอดทนเหนื่อยครับแล้วไม่มีคนเห็นด้วยครับ คราวนี้เพื่อจะให้สมบูรณ์นะฮะเรามาดู ในพวกที่ได้ผลดีระยะสั้นคือพวกเจาะสิวแล้วได้ผลทันใจเราเห็นว่าหัวสิวหายไปฉีดสเตียรอยด์ต่างๆเนี่ย เพราะ ส่วนเหตุผลที่จะทำให้เรา ยอมทำตามนั้นอันนั้นเรื่องเหตุผลอ้างกันเนี่ยเราไม่แตะนะแต่ให้เราตระหนักรู้ว่า อะไรที่ได้ผลดีในระยะสั้นเนี่ยมักจะได้ผลเสียในระยะยาวเช่นว่าถ้าเราตีเด็กวันนี้ สั่งให้ห้ามห้ามเลยนะ ข่มขู่ลูกน้องบ้างอะไรต่างๆบ้างเนี่ยผลระยะสั้นจะเห็นว่าดีแต่ผลระยะ ยาวเนี่ยจะเสียก็คือจะเป็นแผลเป็นนะฮะ เราคิดดูนะฮะทุกครั้งที่เราเจาะสิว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 ก็คือแปลว่ามีแผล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 แล้วลองคิดดูเดินตรองดูซิว่าโอกาสที่จะเป็นแผลเป็นจะสูงกว่าการที่บอกไม่มีแผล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  ให้หายเอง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 อันไหนจะมีแผลเป็นมากกว่ากันครับ